พามาชม กะเพราครับ นี่คือการดูแลไม่ทัน ไม่ได้ฉีดน้ำยาไล่แมลงกะเพรา โทรมครับ นี่ครับ การทำแบบชีวภาพถ้าช้า ถูกเพี้ยลง เพี้ยไฟลายแดงลงไม่เหลือครับ นี่ครับตายทันที หรือไม่ก็โทรม เราต้อง ฉีดพ่นทุก สองถึงสาม วัน สังเกตจะมีแมลงนำเชื้อ จำพวกเชื้อ โรค เชื้อรา พริกจะโทรม กะเพราจะโทรมนี่ครับ พริกก็โทรม ต้องปลูกใหม่ครับ ถ้ากินแบบนี้ ไม่ทันแล้วครับ ฟื้นก็ไม่ดีพอเพราะดูดน้ำเลี้ยง จากต้นพริก และกะเพรา ไม่เหลือครับ แบบนี้ครับ อันนี้ยังไม่เท่าไหร่ครับ ยังฟื้นได้เพราะปลูกทีหลัง ส่วนตรงนี้ ยังระบาด ไม่ดีครับ มีแมลงสังเกตแมลงจะบิน นี่ครับจะพวกนำเชื้อราเชื้อโรค เมื่อเขาเกาะมากินน้ำเลี้ยงเสร็จจะทิ้งเชื้อโรค ในกะเพรา ทำให้ต้นโทรม บินกันหึงเลยครับแมลง พวกชีปะขาว หรือแมงวีขาว พวกนี้ต้องไล่ทุก สองถึงสาม วันถ้าเห็นบินแบบนี้ อันนี้ต่อไปถ้าไม่ฉีด เขาก็ลามมากิน มาดูดน้ำเลี้ยงทำให้เสียหายหมดครับ สังเกตครับ โทรมเลย แปลงนี้ ต้องปลูกใหม่ ดีอย่างเดียวครับระบบ ปลอดภัย ด้วยสารชีวภาพน้ำยาชีวภาพแต่ต้องดูแล ให้บ่อย และถี่ขึ้น ไม่งั้นจะไม่เหลือครับ นี่ครับ กินเป็นหย่อมๆครับ ก็ฝากไว้ครับท่านใด ที่ ปลูกพืชปลูกผัก แบบ ไม่ใช้สารเคมีต้องดูแลเป็นพิเศษอันนี้เพิ่งเด็ด ใบไปครับเด็ดยอดไปไม่นาน แต่ยังไม่เป็นไรมากครับยังฟื้นได้ บางท่อนก็ต้อง โละทิ้งปลูกใหม่ อันนี้ก็ยังดีอยู่กะเพรา ยากครับการทำแบบชีวภาพแต่มันดีที่ปลอดภัย กับผู้บริโภค และตัวเรา จะได้เอาไปกิน ได้ ไม่เป็นอันตราย แต่ใช้สารเคมีก็ทิ้งช่วง โดยไม่ต้องฉีดบ่อยแต่มันจะอันตราย ก็ต้องเลือกเอาครับจะเอาแบบไหน แต่ถึงใช้สารเคมี ก็เป็นโรคได้ครับ เมื่อหมด อายุ หลังเจ็ดวันไปส่วนใหญ่ ก็จะเป็นโรคได้อีก ที่สำคัญ คือ อันตราย กินบ่อยๆเป็นสาเหตุ ของโรคภัยที่เกิดกับ ร่างกายเรา ก็ฝากไว้ครับสำหรับการปลูกพืชผัก ที่ใช้ระบบปลอดภัย ไร้สารเคมี ต้องดูแลกัน ทุกๆ สองถึงสาม วัน อันนี้ มาดูไม่ทันครับ ชะล่าใจไม่ค่อยได้เข้ามา แต่ก็อาจจะฟื้นได้ครับ ถ้าเรา ดูแลเพิ่มแต่ผมอยากโละเลย บางส่วน ปลูกใหม่จะดีฝ่าครับเพราะ เมล็ดพันธุ์เราขึ้นไว้ล่วงหน้าเยอะแยะเช่นกะเพราหลากหลาย ปลูกไม่ทัน ก็ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ